ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จำนวน 6 ด้าน ที่รัฐบาลได้วางแนวทางในการบริหารประเทศ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุวิสัยทัศน์ เป็นประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น พณท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจึงได้กำหนดนโยบายในการบริหารประเทศดังนี้ 1. ผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ 2. ดูแลและส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทย 3. เร่งออกมาตรการลดค่าพลังงานและสาธารณูปโภค 4. สร้างรายได้ใหม่ของรัฐด้วยการนำเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี 5. เร่งการกระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันดิจิทัลวอลเล็ต 6. ยกระดับการทำเกษตรให้ทันสมัยด้วยแนวคิด ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ 7. เร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวและ Entertainment Complex 8. เร่งแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร 9. เร่งแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และ 10. ส่งเสริมสวัสดิการสังคมให้เหมาะสม สร้างความเท่าเทียมทางโอกาสและเศรษฐกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และนโยบายการบริหารประเทศของพณท่าน นายกรัฐมนตรีและรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้วางแนวทางการบริหารงานในด้านที่ 1 ด้านความมั่นคง ซึ่งมีภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และด้านที่ 6 คือ ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารภาครัฐให้องค์กรทันสมัย มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และภารกิจดังกล่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ภายใต้ยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 20 ปีไว้ดังนี้ เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่ประชาชนเชื่อมั่น ศรัทธา เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ขององค์กรตำรวจดังกล่าว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ดังนี้ เป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต โปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน โดยมีนโยบายการบริหารราชการ 15 ประการ ดังนั้นเพื่อให้สอดรับกับวิสัยทัศน์และนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีภาณุมาศ บุญญลักษม์ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ดังนี้ เป็นองค์กรควบคุมคนต่างด้าวอย่างมืออาชีพเพื่อความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน โดยมีพันธกิจทั้ง 6 ประการดังนี้ 1. ถวายความปลอดภัยองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนพระองค์และพระราชอาคันตุกะ 2. ยกระดับการคัดกรองและอำนวยความสะดวกด้านพิธีการคนเข้าเมืองของงานตรวจบุคคลและพาหนะตามนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยว 3. เพิ่มการอำนวยความสะดวกงานบริการคนต่างด้าวในการพิจารณาอนุญาตตามกระบวนงานต่างๆ 4. สืบสวนปราบปรามและผลักดันส่งกลับคนต่างด้าวกระทำความผิดให้มีผลการปฏิบัติตรงตามเกณฑ์การชี้วัด 5. ยกระดับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้สามารถทำงานสอดประสานร่วมกันทุกระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 6. ปรับปรุงคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงาน SOP ของทุกกระบวนงานให้สอดคล้องกับกฎหมายระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์และภารกิจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงมีนโยบายในการบริหารหน่วยดังนี้ CS 1. Security ด้านความมั่นคง 1. การคัดกรองบุคคลและพาหนะในการเดินทางเข้าออก